กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งนะคะที่เป็นการสวมใส่แบบไม่ไม่ต้องไม่ต้อง อารุงรังมากนะคะ ก็จะเป็นการลักษณะขึ้น รูปผมขึ้นในลักษณะทรงสูงก็ได้ หรือลักษณะทรงหางเต่าก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการประดับดอกไม้นะคะ หรืออาจจะมีการประดับ ที่เป็นในลักษณะของเครื่องประดับที่เป็นระยะระยะนะคะ แต่ชุดนี้นะคะชุดผ้าไหมสุรีนี่นะคะ ยโสธราจะออกแบบในลักษณะของ จะเน้นไปที่สร้อยคอนะคะ ซึ่งจะเป็นสร้อยคอที่ออกแบบแบบอินเดียนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสร้อยคอที่ประดับด้วย อาจจะเป็นไข่มุกประดับนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะ หน่วงคอไว้นะคะ แล้วก็จะเป็น เครื่องประภาพรนะคะ ที่จะเป็นเครื่องประดับแบบอินเดียนะคะ ก็อาจจะเป็นสไตล์ในการออกแบบที่ หรูหรานิดหนึ่งเหมาะสำหรับการเดินแฟชั่นโชว์อยู่ที่สูงๆไกลๆนะคะ เพื่อให้ไฟนั้นได้ส่องถึงนะคะ เมื่อไฟได้ส่องถึงตัวของเรานั้นนะคะ ก็จะ ระยิบระยับนะคะ งดงามสวยงาม แล้วก็โดดเด่นนะคะ เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้คนที่ได้พบเห็นนะคะ ก็เกิดความสง่างามนะคะ เป็นในลักษณะของ ชุดนะคะ ของสตรีชนชั้นสูงนะคะ ที่ใช้สำหรับการออกแบบเพื่อการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง หรือ เป็นสตรีชนชั้นสูงที่มีศักยภาพทางสังคมในลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของการออกแบบเช่นนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบสไตล์ของ yasothara ว่าเอ๊ะจะใส่แบบไหนนะคะ ที่จะเดินออกงานนี้ดีนะคะ เป็นลักษณะแบบใดดีนะคะ แบบประยุกต์ไทยอินเดีย หรือลักษณะอย่างไรแบบไหนนะคะ ก็จะพยายามที่จะใส่ให้เป็นลุคต่างๆนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้ได้เห็นแล้วก็สามารถที่จะออกแบบได้ว่าผ้าไหมหนึ่งชุดนั้นสามารถที่จะใส่เครื่องประดับได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็แล้วก็เป็นการออกแบบที่สวยงามแล้วก็งดงามด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยว yasothara จะลองเปลี่ยนนะคะ จะลองเปลี่ยนผ้าไหมนะคะ ที่จะออกแบบวันนี้ดูนะคะ ว่าที่จะไปเดินแบบวันนี้ว่ามีความงดงามสวยงามอย่างไรนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ได้นะคะ